สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะครูทับทิมนะคะพาเพื่อนๆนะคะ มาใช้ประโยชน์จากแผงไข่ที่เราซื้อแล้วนะคะ แล้วก็ได้เยอะมากอย่างครูทับทิมนะคะซื้อมารับประทานก็จะเก็บแผงไข่ที่เป็นลักษณะเป็นกระดาษนี้ไว้นะคะเพื่อนคลิปนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาใช้ประโยชน์จากแผงไข่ที่เรามีอยู่นะคะ นอกจากเราอาจจะใช้ในเรื่องของการเกษตรเนาะบางทีก็ใช้ปลูกผักปลูกอะไรได้นะคะคลิป หลายคลิปก็จะมีประโยชน์จากแผงไข่นะคะ วันนี้นะคะครูทิมจะพาเพื่อนๆนะคะ มาใช้ประโยชน์จากแผงไข่ง่าย ๆนะคะ เป็นเทคนิคง่าย ๆ ที่เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ก็คือการเอาไปใช้กับในการก่อไฟนะคะ ในเตาถ่านนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปทำนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ อ่าทีนี้มาดูวิธีการทำง่าย ๆนะคะ เพื่อนวิธีการทำง่ายๆก็คืออ่าเราก็จะมี น้ำมันพืชนะคะ ที่เหลือจากการใช้งานแล้วนะคะเพื่อนอ่าอันนี้ครูทิมก็เก็บไว้นะคะ เก็บไว้ใช้ประโยชน์นี่แหละนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่สมควรที่จะเอาไปทอดซ้ำหรือทำทำอาหารซ้ำเนาะมัน มันจะเกิดโทษมากกว่านะคะ ก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ นี่นะคะหยดลงไปเลยนะคะเพื่อน เพราะว่าเราไม่เสียดายอยู่แล้วมันเป็นน้ำมันพืชที่เราใช้แล้วนะคะ อ่า นี่ก็วางเลยนะคะ อ่าลงไปเลย อ่าหลังจากนั้นนะคะเพื่อจะใช้ไม้ขีด จุดลงไปเลยก็ได้นะคะ หรือจะใช้เหมือนวิธีการเหมือนครูทับทิมก็ได้นะคะ ก็คือจุด ไฟนะคะ ใส่เทียนก่อนเนาะ แล้วก็จุดลงไปนะคะ ให้เขาค่อยๆ ไหม้นะคะเพื่อน เป็นมุมนะคะ ใส่เป็นมุมไว้อ่า ให้เขา ใส่เป็นมุมเป็นมุมไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเอาถ่านลงไปเลยนะคะเพื่อน ก็อย่าไปใส่ตรงกลางมากนะคะ เพราะว่าใส่ตรงกลางนี่มันจะดับก่อนเนาะนะคะ ใส่ไว้ตรงขอบก่อนนะคะเพื่อน อ่าเราก็ มีอุปกรณ์ในการจุดไฟเตาถ่านง่ายๆนะคะ ค่อยวางให้รอบๆนะคะเพื่อน แค่นี้เองนะคะ เราก็ จะสามารถจุดไฟเตาถ่านได้นะคะ โดยใช้อุปกรณ์ง่ายๆที่เรามีอยู่นะคะ ปิ้งย่างอะไรก็ได้สบายเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อน ติดเรียบร้อยนะคะ ใช้วัสดุเหลือใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น แผงไข่ที่เราใช้แล้วนะคะ หรือว่าน้ำมันพืชนะคะ ที่เราเหลือจากการประกอบอาหารนะคะ แล้วก็เอามาใช้เป็น วัสดุอุปกรณ์ในการจุดไฟได้สบายเลยนะคะเพื่อน นี่สำเร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ ครูทิมก็จะไปทำกับข้าวแล้วทีนี้ขออนุญาตเพื่อนๆไปทำกับข้าวนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเข้าชมคลิปดีๆนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจในการทำคลิปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ